ชื่อชุติมานะคะ นามสกุลไวศรายุทธนะคะ เอ่อ เป็นรุ่นศิษย์เก่าอุตสาหกรรมเกษตรรุ่นที่ สิบเอ็ด นะคะ ปัจจุบันก็เป็นอาจารย์นะคะ ประจำภาควิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเกษตร คณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยแหละค่ะ นานมากแล้วนะคะ ตั้งแต่ที่เรียนเนี่ย <laughs> ขออนุญาตย้อนความทรงจำ ก็คือเอ่อสิ่งที่แรกเริ่มจากการที่เลือกเข้ามาเรียนอันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเป็นการใช้เทคโนโลยีที่ที่ใกล้เคียงกับพื้นฐานอุตสาหกรรมของบ้านเรานะคะ คือด้านอุตสาหกรรมเกษตรและอาหาร แล้วก็สิ่งที่ประทับใจก็คงจะเป็นการประทับใจของทีมของอาจารย์ คณาจารย์นะคะ ประจำคณะแล้วก็ภาควิชาที่อาจารย์ทุกท่านเนี่ยเหมือนกับเอ่อเป็นเป็นแรงกระตุ้นนะคะว่าต้องการให้ใช้องค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ทางด้านอุตสาหกรรมเกษตรอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยมาเพิ่มเรียกว่ามูลค่าต่างๆคล้ายๆประมาณว่ามีประโยชน์ในการพัฒนาพื้นฐานของประเทศเราอะไรบ้างอย่างไร แล้วก็ที่สำคัญก็คือรู้สึกว่าอาจารย์ทุกท่านเนี่ยทุ่มเทนะคะแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีในการผลิตบัณฑิตนะคะในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นค่ะ เชิญชวนศิษย์เก่าทุกๆท่านนะคะให้ช่วยกันเข้ามามีส่วนร่วม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของ ภาควิชา ซึ่งภาควิชาก็ สั่งสมประสบการณ์และก็เติบโตมาถึงถึง ห้าสิบ ปีแล้วนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนศิษย์เก่าทุกท่านนะคะในทักษะความสามารถแล้วก็ทรัพยากรต่างๆที่ที่ตัวเองพอจะช่วยได้ในการมอบให้กับภาควิชานะคะเพื่อที่จะพัฒนาให้เกิดความเข้มแข็งต่อไปสำหรับอุตสาหกรรมเกษตรและก็ประเทศไทยอะค่ะ ขอบคุณค่ะ